สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออก ประจำวันศุกร์ที่ 20 กันยายน 2567 เรามาดูกันนะคะว่าวันนี้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีลักษณะอากาศเป็นยังไงบ้างค่ะ จากแผนที่อากาศผิวพื้นนะคะ พายุโซนร้อนซูริกปกคลุมบริเวณประเทศลาวตอนกลางได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันแล้ว ประกอบกับมีความกดอากาศสูงแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศจีนตอนล่าง ส่วนภาพถ่ายดาวเทียมนะคะตรวจพบนะคะกลุ่มเมฆหนาแน่นค่ะอยู่บริเวณทะเลอันดามันนะคะชายฝั่งของอันดามันเกือบทั้งหมดค่ะ แล้วก็จะเป็นภาคใต้ตอนบนค่ะ ส่วนภาพเรดาร์ชุมพรค่ะตรวจพบกลุ่มฝนกระจายนะคะ อยู่บริเวณนะคะจังหวัดชุมพร ระนอง แล้วก็สุราษฎร์ธานี ส่วนภาพเรดาร์สถิงพระตรวจพบกลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลางเช่นกันค่ะ อยู่บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุงนะคะ สงขลา แล้วก็ฝั่งตะวันตกค่ะ รายงานอุณหภูมิของภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้วัดได้ 35.0 องศาเซลเซียส อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้วัดได้ 23.5 องศาเซลเซียส ที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะ ปริมาณน้ำฝน 24 ชั่วโมงของภาคใต้ฝั่งตะวันออก ตั้งแต่ 7 โมงเช้าของเมื่อวานจนถึง 7 โมงเช้าของวันนี้นะคะ มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางกระจายค่ะ แล้วก็มีฝนตกหนักนะคะ อยู่ที่อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี วัดได้ 29.7 มิลลิเมตรค่ะ พยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำนี้นะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนแล้วก็ฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่ อาจจะมีฝนตกหนักถึงตกหนักมากบางแห่งค่ะ บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานีนะคะ จะมีฝนอยู่ที่70%ของพื้นที่ และอาจจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ ส่วนจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะคะ ก็จะมีฝนอยู่ที่60%ของพื้นที่ อาจจะมีฝนตกหนักได้บางแห่งเช่นกันค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 23-26 องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ในช่วง 31-33 องศาเซลเซียสค่ะ ต่อไปเรามาดูคลื่นลมในอ่าวไทยนะคะ ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นไปจะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วลมอยู่ที่ 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ห่างฝั่งทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร แต่บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะ และตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงมานะคะ ก็จะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วลมอยู่ที่ 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ห่างฝั่งทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร แต่บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ ได้ออกข่าวประกาศเตือนนะคะ ฝนตกหนักค่ะ บริเวณภาคใต้ตอนบน แล้วก็มีคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยตอนบน ซึ่งจะมีผลกระทบในช่วงวันที่ 20-21 กันยายน 2567 บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานีค่ะ ก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะคะ ส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ก็จะมีฝนตกหนักบางแห่งเช่นกันค่ะก็ขอให้ประชาชนนะคะ ในพื้นที่เสี่ยงภัย ระวังอันตรายที่เกิดจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ฝนตกสะสม และลมกระโชกแรง ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก บริเวณที่ลาดเชิงเขา สำหรับคลื่นลมนะคะบริเวณอ่าวไทยตอนบนมีกำลังแรงโดยห่างฝั่งนะคะคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะก็ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและเรือเล็กนะคะควรงดออกจากฝั่งค่ะคาดหมายสภาวะอากาศช่วง 7 วันข้างหน้านะคะระหว่างวันที่ 20-26 กันยายนภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะคะวันที่ 20-21 ค่ะจะมีฝนและก็ฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ 60-70% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งส่วนวันที่ 22 ไปจนถึงวันที่ 26 ค่ะฝนจะลดลงอยู่ที่ 40% ของพื้นที่ค่ะส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะวันที่ 20 นะคะจะมีฝนและฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ 60% ของพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนักได้บางแห่งค่ะส่วนวันที่ 21 ไปจนถึงวันที่ 26 นะคะฝนจะลดลงอยู่ที่ 40% ของพื้นที่ค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะแล้วกลับมาพบกับการพยากรณ์อากาศกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน